สวัสดีครับ ผมเป็นคนเดิม ก็คือ celery ตอนนี้เราก็มาอยู่แผนกทะเลของเรา ปลาสดจากนอร์เวย์อาจจะไม่ตึง
นะครับ ได้สองมื้อ
ไปเจ็ดไป
อันเนี้ยผมเลยไม่แน่ใจ
นี่กวางอะไร
นี่เพื่อนรักคุณเลย
สถานการณ์บังคับ
เรื่องอะไร กินหมดได้ไงวะเนี่ย
มิโซะ
ได้อะไรมาบ้างและมีเมนูไหนบ้าง
สวัสดีครับ ผมเป็นคนเดิม วันนี้เรามาที่แมคโครเราไปดูว่าเราจะมีวัตถุดิบอะไรใหม่ๆ เราไปดูกันที่แมคโครตามมาครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่แผนกผักกันแล้ว วันนี้เราทำสตูกัน สิ่งที่สำคัญของสตูเนี่ย ก็คือ celery ไป เราไปหากัน อยู่ไหนไป
กูถามมึงก่อน มึงรู้ไหมว่า celery คืออะไร
แต่แอปเปิ้ล
ถามก่อนนี่มึงเดินเนี่ยมึงทางนู้นทางนู้นทางนู้นอีเหี้ย รู้ไหมว่า celery คืออะไร
celery เหรอ
เออ
celery คือ ผักชนิดหนึ่ง
คือแบบไหนหน้าตาเป็นไง
ที่ เอาไปใช้ทำสตู
คือแบบไหนอ่ะชี้มา
ตามผมมา
ชี้มา อ่ะ
นั่นไงเห็นป่ะ
โอเคอันไหนอันไหน
นั่นนะ
อ่ะหยิบมาหยิบให้กู อะไรคือ celery อ่ะอย่าอ่านดิอย่าอ่านดิ <laughs> มึงอย่าอ่านดิ
นี่ไง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย อุทพลูด้วย
มึงหยิบเลยเนี่ย เดี๋ยวพูด
ไหนว่า celery อันไหนคือ celery ครับไป
เพชรครับเพชรครับ ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับ
เอาฝั่งดู
ฝั่งนู้นครับ celery ครับ
มา
มันยังหาอยู่เลย เพชรครับบิดหัวฝั่งนู้นครับ
เอานี่เจอแล้วนี่ครับผม
เหี้ยข้างล่าง
นี่เจอไหมเนี่ย
นี่อะไรอ่ะอันนี้
โอ้นี่
โอ้ต่อไปต้องหาอะไรอีกครับ
หลังจากนั้นเราก็ไป ดูกันว่าเราต้องมีอะไรอีกไปดูกัน
คุณต้องมีการแครอทคุณมีหรือยังแครอทคุณมียังที่บ้าน
เอาแครอ ทมีแล้วแครอทมีแล้วเรามีแล้วแครอทมีแล้ว
แครอทมีแล้ว หอมหัวใหญ่มียัง
เรามีแล้ว
มีแล้วอ่ะงั้นคุณหาคุณมี พาสลีย์หรือยัง
อ้าวยัง
พาสลีย์คืออันไหนครับผมคุณเชฟบอกผมหน่อย
พาสลีย์นะครับตามจริงต้นกำเนิดมันมาจากอิตาลี
โอเคถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มัน
ใช้ในอาหารอิตาลีเยอะโอเค
ใช่ครับมันใช้อาหารอิตาลีเมื่อก่อนเนี่ยมันมาจากกรุงโรมแล้วก็พัฒนามาสู่ทางเอเชีย
โอเค โอเค
มันคือส่วนผสมของพาสต้ามันเป็นส่วนหนึ่งชื่อมันคล้ายๆพาสต้า
อ๋อเพราะมันเป็นพาสลีย์
ใช่ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวฟังนานๆคือไหนครับผม
เออ พาสลีย์นี่ครับเดี๋ยว ไปเกาหลีไม่ใช่แล้ว อ๋อนี่
โอ้สุดยอดเลยพ่อครัวกูไปรอดไปเนี่ย โอเคอ่ะได้พาสตี้แล้ว
เราได้วัตถุดิบที่สองแล้ว
อ่ะ ต่อไปคุณต้องซื้ออะไรอีกคุณต้องซื้อไทม์สดคุณมียัง
ใบไทม์
ไปไทม์
นี่คือสิ่งสำคัญเลยครับใบไทม์คือองค์ประกอบหลักด้วย
โอเค
เราขาดไม่ได้ใบไทม์ มาดูกัน
อ่ะหยิบมาเลยหยิบมาเลย
มาดูกัน
หยิบมาเลย
ใบไทม์ใบไทม์
หยิบมาเลย
ใบไทม์นี่ไง ผมว่านะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่
อันนั้นไอ้พวกไอ้อันนั้นเป็นทารากอนไหม หนึ่งหาก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ทารากอน ไม่ใช่อ้าวไม่มีไทม์ เพชรไม่มีไทม์
ชิบหายแล้วไม่มีเวลาด้วยเฮีย เวลาหมดไอ้สัส
ไม่มีไทม์ไม่มีไทม์
ไม่มีใช่ไหม
งั้นต้องไปหาไทม์แห้งถ้าอย่างนั้น โอเคไปต่อ
มา
อีกแผนกอื่น
นี่ก็เราก็แผนกผักแล้วก็เก็บเรียบแล้ว
โอเค
นั่นแหละ
ให้เดาคืออะไร อ่ะไอแบบเนี้ยไอ้เงี้ย อันเนี้ย อ่ะคืออะไรอ่ะ
ซาลาเปาทอด ไอ้สัตว์เนี่ยกูกิน
มันคือ
1,000,000%
เห็ดหูหนูทอง
ซาลาเปาทอด
อันนี้คือเห็ดหูหนูทองครับ
กูกินอยู่
เนี่ยเห็ดหูหนูทอง
อ๋อ เหรออุ้ย
ใช่ครับ
มาทำอะไรวะเนี่ย
เห็ดหูหนูทอง ยังไม่จบนะครับคุณเพชรคุณต้องไปหานี่มาให้ผมอีก คุณต้องไปหาต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็ต้นกระเทียมด้วย
อันนี้ไม่ยากอันนี้อยู่ในประสบการณ์อยู่แล้ว
อ๋อ โอเคไป
แบบต้นหอมญี่ปุ่นกับกระเทียม
หน้ามันดูคิดมากเลยนะ
ต้นหอมญี่ปุ่นกับกระเทียม
อ่ะต้นหอมไม่ใช่กระเทียมต้นกระเทียม leek L E E K L E E K leek
หลี
leek
กออกไป
ใช่ใช่ใช่
หลีกออกไป
ต้นกระเทียมต้นกระเทียมต้นกระเทียม
เอากระเทียมโอเค ต้นกระเทียมกับ
เอาต้นหอมกับต้นหอมญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นสบายมาก
เอาต้นกระเทียมก่อนต้นกระเทียมต้นกระเทียม
กระเทียม
เพชร
ฮะ
เห็นยังเห็นยังเห็นต้นกระเทียมยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยังเห็นยังตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆต้นกระเทียมเล็กๆอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้นกระเทียมต้นกระเทียมมา
นี่ไง เห็นไหม
ไหนนั่นคืออะไร
สดจากสวนด้วย ยังไม่มีป้ายด้วย
นี่คะน้าเปล่าไอ้เหี้ย เพชรอยู่ตรงหน้าคุณเลยต้นกระเทียมอยู่ตรงหน้าคุณเลยต้นเล็กๆเพชรต้นเล็กๆเพชรต้นเล็กๆต้นกระเทียม
กระเทียม แม่งกูก็ลุ้นจังเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อีขิงขิงขิงปล่อย คล้าไอ้เพชร
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
ใช่นี่คือต้นกระเทียม
ว้า
ต้นกระเทียมใหญ่
โอ้เหรออุ้ยอุ้ย
ใช่นี่คือต้นกระเทียม
นี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ใช่ครับนี่คือต้นกระเทียม
เนี่ย นี่ครับนี่คือต้นกระเทียมนะทุกคน
จะใช้กับปิ้งย่างกับพวกไก่ได้กลิ่นเขาจะคล้ายๆกับเหมือนกระเทียมเลยแต่เขาเป็นต้นใหญ่แค่นั้นเอง
เราต้องเริ่มจากหาปลาทะเลน้ำลึก ที่อยู่ก้นลึกของหัวใจ
โอเคลึกหัวใจ
ไป ไปดูกัน
แต่เมนูต่อไปคุณอยากทำอะไรบ้าง
ตอนนี้เราก็มาอยู่แผนก อาหารทะเลแล้ว เรามาดู อาหารทะเลของเราปลาสดจากนอร์เวย์ มาดูกัน
น่าจะแอตแลนติกหรือเปล่า
ฮะ
น่าจะแอตแลนติกหรือเปล่า
แอตแลนติกใช่ไหม
ใช่แอตแลนติกจริงๆด้วยเห็นไหม
อ่าแอตแลนติก
แอตแลนติกส่วนใหญ่ถ้าเป็นนอร์เวย์อีกราคาหนึ่งสีมันจะเข้มกว่ามันจะเป็นถ้าเป็นพวกไวน์เนื้อมันจะแดง
อืม อืม
แต่ได้กับว่าถ้าขายทั่วไปตามเงี้ยจะเป็นแอตแลนติกราคามันจะไม่แพงมากมันจะ
อืม ราคาจะไม่ตึง
ราคาไม่ตึงไม่ตึง
ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึงสัมผัสได้
เพราะว่ามันจะเป็นหลายสายพันธุ์มีพวกตระกูลเทราด้วยเทราก็จะแพงขึ้นมาหน่อยจะเป็นสีเข้มแล้วก็พวกปริมาณไขมันแบบเนี้ยมันจะน้อยลงทีนี้ปริมาณไขมันเยอะอย่างนี้เป็นพวกแอตแลนติกไขมันเขาเยอะกว่า
อ่า อืม อืมอ่าได้ความรู้ด้วยไหมครับ
เห็นไหมครับผมงั้นเราจะเลือก fillet กัน
แล้วเรา
เราจะเลือก fillet กันไปทำสเต็ก
โอเค
ปลาแซลมอน
fillet fillet คือส่วนไหนครับ fillet คือประมาณนี้
fillet คืออย่างนี้อ่ะมาดูกันเลยอ่ะสมมติว่า อีนางปลาตัวนี้นะอีนางปลานี้เราเกิดตัดเขาออกมาปุ๊บเราจะ
เออ
หั่นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยเราจะทำเป็นเรียก
อ๋อ fillet
fillet กันก็คือเป็น ดุนๆก็คือเหมือนอันนี้เอาเพจท้องออก
สเต็กสเต็กสเต็ก
เอาเพจท้องออกหน่อยเพจท้องออกหน่อยอย่างนี้แล้วก็ตัดเป็นชิ้นชิ้นแล้วก็ไปย่าง
อ่า อ่า อ๋อ
บนหนังให้หนังเขากรอบๆเราจะเลือกชิ้นที่มีหนาขึ้นนิดนึง
ไหนเขาพอนะ นี่ ได้ไหม
ได้อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้ได้ไหม
ทำสเต็กได้หั่นได้มันสองพอชั่น คือ
อ่า
อย่างนี้มาตัดเพจท้องออกหน่อยแล้วก็แบ่งครึ่ง
อ่า
ก็จะได้เป็น fillet กันราคาก็อยู่เหมือน400ใช่ไหมชิ้นหนึ่งต้นทุนอยู่เหมือน200 บาท
เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้สองมื้อ
ไป
โอเคไป <laughs> เป็นอาหารทะเลก็จะมีพวก โอตาเตะอยู่นี่หอยเชลล์ญี่ปุ่นขายเป็นกล่องนี้เลย
อ่า นี่เด็ดนี่เด็ดนี่เด็ด นี่ของดีนี่ของดี
ของดี
เมนูต่อไปของดีอันนี้ของดี
แล้วก็
มีทุกอย่างเลยว่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารซีฟู้ดแช่แข็งมา เราจะเอาอันนี้กันฮะ
นี่ก็หอยนี่
อันนี้ก็คือหอยชอบไหมชอบ
ผมชอบนะจริงๆ ผมชอบเลย
ปรีอ่ะลองดูสักแพ็คหนึ่ง
ผมชอบเลยจริง
สิบ
ทำไมอันนี้ยังไม่อูมเท่าไหร่ อันนี้ยังไม่อูมเท่าไหร่
ไม่
เอาด้วยนะดูนะ
เราเอาด้วยเราเอาไปสักสามแพ็ค
สามแพ็คเหรอ
สามแพ็คอันนี้ฝาเล็กเราจะเลือกฝาใหญ่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เลือกฝาใหญ่นะซ้ายมือ
อ๋อมาใหญ่มาใหญ่มาใหญ่
นี่ครับคุณเพชร อันนี้คือกุ้ง lobster
นี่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  อ๋อนี่พูดถึง
นี่ราคาต่อหน่วยนะต่อชิ้น400 บาท
นี่
ราคาไม่แพงแต่ตัวไม่ใหญ่ใช่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่
ไม่ใช่เออเหรอ ไอ้ต่อชิ้นเหรอ
ใช่
นี่เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
จริงๆคุณสามารถเอาไปสมมติไซส์ไม่ใหญ่ใช่ไหมคุณเอาสามารถทำ bisque ได้ bisque ก็คือเป็น
เออ
ซุป กุ้งแบบข้นๆแล้วก็ลอกเนื้อมาใส่มันไม่เหมือนมันกุ้งมันจะเอาเปลือกกุ้งไปปั่นทิ้งหมดเลย
อ๋อมันกุ้งมันกุ้ง อ่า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 
ไปเอาไปผัดแล้วก็ใส่พวกไวน์ขาวแล้วก็ปั่นแล้วก็ทำ bisque กุ้งออกมาใส่ครีมลงไปข้างในจะเป็นแบบเหมือนกุ้งทั้งตัวถูกคั้นอยู่ในถ้วยเล็กๆถ้วยเดียว
เออ อืม
แล้วเอาเนื้อใครไปโปะได้
นี่น่าสน
อ่ะเอาสักตัวไหม
น่าสนอ่ะไป
สักตัวหนึ่งเลือกก่อน
มาตัว
<laughs> มึงไม่เลือกเลย อ่ะเอาแค่นี้พอ
โอเคอันนี้น่าจะสักประมาณสัก120
<laughs>
ประมาณ
เอาเลือกหัวใหญ่หน่อย
เอาไม่ใหญ่เลยอ่า
อ่ะอย่างนี้ก็น่าจะได้หน้าตาน้องโอเคอยู่
เอา โอเคอยู่นะ
อ่ะ
อ่า
ถ่ายรูปคู่กับน้องก่อนก่อนน้องจะตาย อ๋อโอเค
ไป
โดนไปกี่บาทครับผม
Canadian lobster
โอ้เยโด480 บาทวันนี้ได้กินของนอก โอ้เยโดเยโด
<laughs> น้องเขายังบอกเลย น้องเขาอยากกินกุ้งแม่น้ำอยู่เลย
ว่า
บอกเปียกกูก็ครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> กูถามชื่ออะไร Canadian lobster พี่
โอ้เยโดเยโด
เออ
ใช้ได้ใช้ได้
ไปเจอกันแล้ว
สิ่งที่คุณจะต้องมี
เมื่อกี้เราไม่เจอ นี่เรามาเจอแล้ว สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือชาม
คุณอยากทานอาหารอะไรครับ อ่ะ
ชามไม่ใช่เวลา
หยิบไปตกสักอันอ่ะ
นี่ครับชาม
ไหนฮะอันไหนคือไทม์
ผมว่าเนี่ยครับ
โอเคอ่านก่อนฮะอ่านก่อนคืออะไร
แมคโครอะไร
นี่ครับน้องมันเขียนอยู่หลาเลยฮะพาสลีย์
อ๋อพาสลีย์
ซื้อมาแล้วยี่พาสลีย์สดด้วยไม่ของแห้ง
ไม่ใช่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 
อ่ะ เราต้องการไทม์ครับผม
ต้องมาทามครับผม
มันต้องเป็นใบที่ทางขวามือผมนึกออกแล้วซ้ายมือซ้ายมือผมนึกออกแล้วตอนนี้มันอยู่ในการควบคุมของผมแล้ว คุณยัง move on จากพาร์ตี้ไม่ได้เลยผม move on
ใบไทม์นี่ไง
โรสแมรี่มันเขียนอยู่ครับโรสแมรี่
ใบไทม์เออ ดูใส่ก่อน
มึงโดนแมคโครหลอกแล้วมันเขียนไทม์แต่หน้าตาเป็นโรสแมรี่
เออว่ะ
ต้องการไทม์ครับผมอันไหน เร็วคุณเชฟคุณเชฟ
พี่ใบไทม์อยู่ไหนครับ
นี่ครับ <laughs> อยู่นี่ครับ
อ๋อนี่โอเคขอบคุณครับพี่
<laughs> ขอบคุณกูสิ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อัน
เนื้อรำตัวจระเข้ครับผม เราดูได้มีอะไรบ้างนี่คือเศษเนื้อจระเข้นี่คุณ
วาง
มีกวางด้วยนะ
วาง
มีด้วยฮะ นี่ เขาเขียนแพ็กเกจเลยว่าเป็น tasty wine แปลว่าของที่มาจากป่าแต่แม่งอร่อย
อืม อืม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 
สันในกวางครับ
อ
โอืเค
ม
จริงน่าจะอร่อยนะไอ้ตัวเนี้ยน่าจะอร่อยน่าจะอร่อย
อืมไอ้ นี่น่าจะได้นะ
น่าจะอร่อย
นี่น่าจะได้อยู่อันนี้
มีตะภาพน้ำด้วย นี่เพื่อนรักคุณเลยเนี่ย
ฮะ
นี่เพื่อนรักคุณเลยเนี่ย
นึกถึงวันเก่าๆอีกเหรอ
ทุกคนเก่าไหม
ฮะ
นี่ ตะภาพน้ำด้วยนี่ของเก่าไหมโอ้โหน้องน่าสงสารชิบเป่งเลยเฮียนอนคอพับไอ้เฮียน่าสงสารสัตว์มึงกินมันไม่ได้ไงเนี่ย
โอ้ อะ
เฮียคนบาป
สถานการณ์บังคับตอนนั้น
มึงกินไม่ได้ไงเนี่ยเฮียน่าสงสาร
สถานการณ์บังคับ
คอแม่งพับหมดแล้วเนี่ย
สถานการณ์บังคับตอนนั้น
อ๋อโอเคโอเค
เออไปไหนไม่ได้
โอเคมีแม้กระทั่งด้วงเลยนะ
ไป
หนอนไหมตัวด้วงผมจะพาคุณไปซูวีและมาแพนเซียบนกระทะ
ฮ่า
ฮ่า ต้องไปเจอที่ร้านไหนเนี่ยคราวนี้รอบหน้า
ธรรมดาอีกแล้ว ฮะ
เราต้องไปเจอที่ร้านไหนครับเนี่ยรอบหน้าตอนทำเนี่ย
ร้านร้องเจอกันที่ร้านสโมกครับ
เอาเยโดร้านนี้ร้านดีเนี่ยร้านดังนะ
ร้านดัง
ไอ้โด <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาร้านนี้ดังที่สุดในสงขลาแล้ว
โอเคอะไรบ้างตอนนี้ที่คุณได้มา
ผมมี
สันในกวาง
สันในกวางโอเค
แล้วก็นี่คือ
อันนี้เป็น
lamb shank
lamb shank
lamb shank shank คือ
lamb shank
หน้าแข้ง
ผมซื้อผิดไปแล้วรอบนึง
โอเคตอนนี้คุณซื้อไป ดูสายเทียบสาย เทียบสายโอ้โหแม่งคนละเรื่อง
คนละเรื่องกันนะ
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย
กินหมดได้ไงวะเนี่ย
คนละเรื่องเลย
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาจัด พวก
ซี่โครง
ซี่โครงกัน
ซี่โครงซี่โครง
โอเคซี่โครงกันจริงจริงผมอยากหาพวกบรีนี่ผมจะซื้อบรีไปด้วย
อืม
นี่คือบรี
บุรี
อันนี้ผมจะซื้อบรีไป เคยรู้จักมาก่อนไหมฮะบรี
อ่า อืมไม่รู้จักครับผม
อ่ะบรีชีสหน้าตาแบบนี้บรีชีสเนี่ยเราจะเข้าเตาอบ
อืม
เข้าเตาอบปุ๊บคุณเห็นว่ามันจะมีฝาอยู่นี่มันจะเป็นฝาอยู่อย่างนี้
อืม
เราจะตัดฝาออกแล้วก็เปิดออกมาแล้วเอาขนมปังจุ่ม
อืม อืม
จะเป็นชีส dip อร่อย
อ๋อเป็นชีส dip ออกแนวชีส
ใช่
dip จุ่มมากินขึ้นมา
ใช่จุ่มได้เลยจุ่มได้เลยถูกต้องนี่คือบรี
อืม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 
งั้นผมจะซื้อตัวนี้ไปเรามาคุยกันว่าตอนนี้คุณได้อะไรมาบ้างและมีเมนูไหนบ้างที่อยู่ในใจตอนนี้
วันนี้เราได้มาเยอะมาก แซลมอน
อ่ะแซลมอนนี่คุณทำอะไรฮะ
แซลมอนเราจะเอามา
ยกขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเราจะมาหั่น
หั่นแบบไหน
หั่นอย่างนี้เลยครับ
เหี้ยหั่นอีกด้าน
หั่นอย่างนี้ครับ มือมันผิดด้านอย่างนี้ผมก็อย่างนี้ไง
อ๋อ โอเคโอเค
อย่างนี้
ทำอะไรฮะเมนูแซลมอนเนี่ย
เราก็จะไปขึ้นไฟไป burn
เอาไม่ฮะเราไม่ burn ฮะ
ไม่ burn นะฮะ
ครับผมเราทำเป็นสเต็ก
สเต็ก
เราจะทำเป็นแบบว่า skin crispy skin แซลมอนเหมือนกับสูตรเชฟบิ๊ก
sear crispy skin แซลมอน สูตรเชฟบิ๊ก
เราจะทำทุกอย่างแห้งแล้วเกลือพริกไทยแล้วก็ลงไปย่าง
อ่า
อาจจะกินคู่กับพวก
ใช่
mashed potato
ตามนั้นเลย
โอเคตามนั้นฮะ
ตามนั้นเลยครับแล้วก็
อ่ะมีอะไรอีกฮะ
งั้นเมนูเราก็จะมีเป็น ขาแกะ
อ่ะนี่
ขาแกะ
ขาแกะนี้จากประเทศอะไรฮะ
อันนี้เราจะเป็น ออสเตรเลีย
นิวซีแลนด์ฮะ
นิวซีแลนด์ครับ
โอเคครับผม
นิวซีแลนด์ครับใช่ครับ ขาแกะนี่ก็3ชิ้นกำลังดี
โอเค 3 ชิ้นราคาเท่าไหร่ฮะ
กำลังดีราคากำลัง400 กว่าบาท
โอเคไม่แพงก็ตกขาละ 100โอเคส
โอเคไม่แพงไม่แพง สบายสบาย
บายสบาย
แล้วก็มีอะไรอีกนะ ขนมปังครับ ขนมปังนี้เอาไปกินเวลาหิวครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้คืออะไรฮะ อ๋อครับผมทนแล้วครับ
ครับถูกแล้วครับ
<laughs> อันนี้คือฮารุมิชีสฮะใส่หน่อย
ฮารุบิชิฮะ
โอเค
เอาไปกิน
ใส่ไปก่อน
เอาไปกินกับไวน์อร่อยมากผมบอกเลย
โอเค วิธีกินต้องกินไงฮะตัวนี้
วันนี้ฮะ ก็เอาไป เนี่ยฮะไปขึ้นไฟให้มัน
ย่างบนกระทะก็พอ
ย่างย่างย่าง ย่างย่าง
โอเคไปละ
ย่างกระทะ ฮะแล้วพอมันเป็นสี
แต่เป็นชิ้นเล็กๆเรากินคู่กับไวน์
ชิ้นเล็ก
เดี๋ยวเติมแอลมอนด์เข้าไปหน่อย
อ่า
โอ้ดี
กรุบกรับกรุบกรับ
กรุบกรับกรุบกรับ texture มีอะไรเคี้ยวแล้วก็นุ่มผสมกัน
ใช่แล้ว
หรือเวลาเรากินเนี่ยอาหารนะจะต้องกินแล้วสนุกครับ
อ่า
ต้องกินแล้วสนุก
อ่า
กิน texture เดียวมันจะเบื่อคุณต้องมีหลายๆ texture
อ่า
ใช่ครับผม
เหมือนกับต้องมีน้องๆมาคอยดูแลข้างๆมันต้องมีหลายๆ texture
อ๋อโอเคหลาย texture ตามนั้นเลยฮะคุณเพชรตามนั้นเลยมีอะไรไหมฮะเมนูที่คุณจะรังสรรค์นะวันนี้
ถูกต้อง ก็ขาแกะแล้วแล้วก็
อ๋อมีกุ้ง lobster
นี่กุ้ง lobster อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
กุ้ง lobster โอเคหอยเชลล์
น้องกุ้งผมอยู่ข้างใน เออหอยเชลล์
หอยเชลล์
ตอนนี้
อ๋อมีแฮมเอาไว้กินคู่กับไวน์วันนี้
ถูกต้องครับผม
โอเคเรียบร้อยจบภารกิจวันนี้
จบภารกิจวันนี้ไป
ทางนู้นครับผมกลับบ้านทางนู้น
<laughs> เกือบแล้ว ไม่ทักก็ไปแล้วนะเมื่อกี้
โอเค
ไป
วันนี้คุณพาใครมาด้วยฮะเนี่ย
ครับผม
นี่คือเลขาส่วนตัวของคุณเหรอ
เลขาส่วนตัวครับ
เฮ้โธ่ชื่อน้องอะไรคะแนะนำหน่อย
ฮะ น้องเมย์คนสวย
ผมรู้หิวหรือยังครับ
หิวแล้วครับ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วเมย์จ๋าหิวหรือยังน้อง
หิวแล้วค่ะ
อืม
ดูแลน้องต้องดูแลน้องใหม่ดีๆนะฮะฝากด้วยฝากด้วย
ดูแลอย่างดีครับ ดูแลดีครับน้องสาวผมคนนี้
ฝากด้วย